สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะโอ๊ตนะครับแล้วก็ ChiangMai Love Home วันนี้โอ๊ตพามาดูบ้าน renovate ใหม่นะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้าน renovate ใหม่นะครับเป็นบ้านมือสองนะครับแล้วก็ตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะให้เฟอร์นิเจอร์นี่นะครับใหม่หมดเลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยความสำคัญก็คือว่า location location ดีมากๆนะฮะ location ตรงนี้เนี่ยไปเซ็นทรัลเฟสครับเพียงแค่ไม่ถึง สิบ นาทีนะถ้ารถไม่ติดนะครับไม่ติดไฟแดงผมว่า ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยใกล้กาดสามแยกมากๆนะหรือตลาดสามแยกนั่นเองนะห่างตลาดสามแยกเพียงแค่กิโลกว่าๆนะครับหรือปั่นจักรยานไปตลาดเลยก็ได้นะครับคือ location มันดีเดินทางเข้าออกสะดวกติดถนนใหญ่ด้วยนะครับไม่ต้องเข้าซอยนะบ้านหลังนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับใครสนใจยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปได้นะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Channel YouTube ของเรากันด้วยนะเราจะมีคลิปบ้านสวยๆบ้านใหม่ๆแบบนี้นะครับในราคาดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับทุกคนครับไปเลย สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการจัดสรรนะครับตัวที่ดินของบ้านนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดแปด ตารางวานะครับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านแปลงหัวมุมเลยนะฮะข้อดีของแปลงหัวมุมทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับตัวบ้านก็อีกฝั่งหนึ่งจะโล่งนะครับไม่ติดเพื่อนบ้านเลยนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยจะดูโล่งแล้วก็โปร่งมากๆเลยนะครับแปลงหัวมุมนะฮะในโครงการจัดสรรเนี่ยก็จะหาได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าจะมีไม่กี่หลังนะได้แปลงหัวมุมไปก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ ตัวบ้านนะครับจะมีทั้งหมดนะฮะสามห้องนอนนะครับแล้วก็สามห้องน้ำนะฮะตัวบ้านจริงๆเนี่ยไทยเดิมก็จะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับมีการต่อเติมเพิ่มนะครับปรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ในส่วนของ location เนี่ยผมก็ได้บอกคร่าวๆตอนต้นไปแล้วนะครับที่จริงตัวบ้านเนี่ยถือว่าใกล้เมืองมากๆนะครับห่างเซ็นทรัลเฟสนะนะครับเพียงแค่สักสามกิโลเท่านั้นนะครับถือว่าใกล้มากๆเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูเรื่องฟังก์ชันแรกกันนะครับตรงนี้คือทางเข้าบ้านหลักตัวหลักเลยนะครับก็เป็นส่วนของบริเวณโรงจอดรถนะครับตรงนี้เนี่ยตรงโรงจอดรถเนี่ยจะรองรับการจอดรถได้หนึ่งคันนะอันนี้คือตัวบ้านไทยเดิมนะครับเขาทำเอาไว้แบบนี้นะฮะก็คือรองรับได้แค่คันเดียวนะครับแต่ที่จริงเนี่ยเราสามารถปรับได้นะอ่าให้เป็นสองคันก็ได้นะครับที่จริงเนี่ยมันจะมีอีกทางเข้าหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูโดยรอบบ้านกันก่อนนะครับ บ้านเนี่ยทาสีตกแต่งใหม่หมดนะครับ เป็นแนวสีขาวมินิมอลนะครับเพื่อให้มันเข้ากับธีมบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบ้านโทนเดิมๆเนี่ยมันก็จะไม่ใช่โทนนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยนะครับสามารถเข้าออกได้หลายทางมากก็คือตรงเนี้ยก็จะเข้าไปตรงส่วนบริเวณภายในบ้าน ก็จะต้องเข้าไปส่วนของห้องครัวได้นะครับ ทีนี้ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีประตูอีกทางหนึ่ง อันนี้เป็นประตูทำประตูเพิ่มนะครับที่เจ้าของเขาทำเอาไว้ให้คือเข้าออกได้สองทาง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้าบ้านแบบเข้าปกติแหละนะครับ ไม่ได้เข้าตรงส่วนของโรงจอดรถนะฮะมีประตูรั้วทำเอาไว้ให้แล้ว คือเจ้าของเขาปรับเอง เพราะว่าบ้านมันติดหัวมุมเลย เขาอยากเข้าได้สองทางนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าไปก็จะเข้าไปโซนของ living ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นสวนนะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกไปนะครับ ว่าถ้าใครมีรถสองคัน แล้วคุณอยากทำโรงจอดรถเพิ่ม คุณสามารถจอดฝั่งนี้ก็ได้นะครับ คือตรงตรงสนามหินน่ะนะครับ ตรงพื้นหินเนี่ยเราทำโรงจอดรถเพิ่มนะฮะทำหลังคาเพิ่มแล้วก็จอดทางนี้ก็ขึ้นขึ้นทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นชั้นสอง ตรงนี้จะเป็น terrace นะครับระเบียงบนชั้นสองนะ ตรง terrace เนี่ยเป็นการต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรง terrace ตรงนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนกับคุณสามารถนั่งเล่นนั่งกินหมูกระทะนะครับ เพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านก็สามารถนั่ง outdoor ตรงบริเวณนี้ได้ ตรง terrace ตรงนี้กว้างพอสมควรเลยนะครับ กว้างเลย แต่ว่ามันจะเข้าบ้านไม่ได้อย่างตรง terrace เนาะนะครับ ทีนี้เรากลับเข้ามาดูฟังก์ชันภายในบ้านครับ ทางเข้าตรงนี้คือทางเข้าของโรงจอดรถอ่าเมื่อตอนแรกนะครับ ประตูแรกนะฮะโรงจอดรถนะครับ มันจะมีสองประตูเข้าตรงห้องครัวกับเข้าตรงทางเข้าบ้านตรงนี้ อันนี้เมื่อเราเข้าตรงส่วนของโรงจอดรถนะครับ เมื่อเข้ามา layout บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตัวบ้านผมบอกนิดนึงว่าคือดูในคลิปเนี่ยอาจจะสับสนนิดนึงเพราะว่าเวลาผมถ่ายครับผมก็จะรีวิวตามทางเดินนะฮะซึ่งก็แนะนำถ้าใครชอบจริงๆ ก็มาดูก่อนที่จริงฟังก์ชันมันดีมากนะครับ ตรงนี้คือทางเข้านะเห็นไหมทางเข้ามาจากโรงจอดรถมาตรงเข้ามาก็จะเป็นทางนี้นะครับ แล้วก็ตรงเข้ามานะฮะก็จะเป็นห้องโถง living จะเป็นโซนรับประทานอาหาร แล้วก็โซน living นั่นเองนะครับ คือถ้าใครชอบการดีไซน์ของบ้านเป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่มีเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วแบบนี้ในราคานี้นะครับไม่ถึง สี่ ล้านคุ้มมากนะครับ ลองมาดูบ้านก่อน ถ้าชอบ layout ชอบการใช้งาน ผมว่าคุ้มเลยนะครับ ตรงห้อง living ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นนะครับอ่ามีวาสามารถซื้อทีวีนะครับอ่าตัวทีวีมาติดตั้งแล้วก็นั่งบริเวณนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ ประตูนะครับตรงนี้เนี่ยประตูที่เป็นประตูกระจกนะครับ ก็ออกไปตรงทางข้างบ้านนะครับ ประตูทางเข้าที่สองนั่นเองนะครับ ที่จะขึ้นไปตรงส่วนของระเบียงชั้นสองได้นะครับ คือบอกแล้วว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะเป็นฟังมันคือเจ้าของเขาปรับบ้านไม่ให้เป็นฟังก์ชันแบบบ้านจัดสรรทั่วๆไปแล้วนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของการใช้งานจริง ๆ เลย ซึ่งผมมองว่ามันดีนะ มันมีหลาย layout หลายฟังก์ชันให้ใช้งานนะครับ ติดกับโซน living นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนต่อเติมเพิ่มนะครับ เป็นส่วนต่อเติมเพิ่มที่เราทำออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี้ผมบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับ ประตูห้องครัวตรงนี้นะฮะทะลุออกไปโรงจอดรถได้นะอ่าเมื่อสักครู่ที่ผมแจ้งไปเนาะนะครับ ห้องครัวนี้ก็ทำเคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มี hood ดูดควันมีเตาแก๊สอะไรเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือฟังก์ชันจบนะครับ คือบ้านหลังเนี้ย คุณมาซื้อก็แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ กู้แบงค์นะครับ เข้าบ้านได้เต็มแล้วก็อยู่ได้เลยนะครับ คุ้มมากนะฮะ คุ้มมากนะครับ ถัดมานะครับ ตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับ ข้างบนเนี่ยมี สอง ห้องนอน ข้างล่างเนี่ยจะมี หนึ่ง ห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี้นะฮะคุณสามารถปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ แต่ว่าห้องนอนชั้นล่างเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการห้องนอนข้างล่างนะฮะหรือมีพ่อแม่มีผู้สูงอายุนะครับ ที่ต้องการห้องนอนข้างล่างก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับติดกับห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ห้องน้ำชั้นหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลยนะทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยแยกออกจากกันนะครับ ตัวอ่างล้างหน้าเนี่ยนะครับ จะอยู่ด้านนอกห้องนั่นเองครับคือก็แบ่งสัดส่วนการใช้งานเอาไว้ให้ดีเลยนะครับ ถัดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันบนชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะครับ บ้านภายในนะครับ ทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วนะว่าเราทาสีนะครับ เก็บงานรีโนเวทใหม่หมดนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างนะฮะ ตัวบ้านจริงๆเนี่ยผมบอกว่าเอ่อใครที่ต้องการมองหาบ้านใกล้เมืองในราคา range ประมาณนี้เนี่ยหลังนี้คุ้มค่านะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างให้มาดีมากนะครับ ตัวชั้นสองเองนะครับก็ฟังก์ชันถือว่าใหญ่เลยนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยชั้นสองเขาจะมีด้วยกันอยู่สองห้องนอนนะครับ ตัวชั้นสองเนี่ยจะเป็นอารมณ์มีโซน living เล็กๆอยู่นะครับ ตรง living เนี่ยที่เราวางเก้าอี้โซฟาไว้ให้ตรงนี้เนี่ยที่จริงก็ปรับเป็นโซนของอทำเป็นอารมณ์นั่งเล่นก็ได้ หรือถ้าใครมีโซนของหิ้งพระนะครับ คุณก็สามารถวางหิ้งพระได้นะ เข้ามาภายในห้องนอนครับ ห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่สุดของบ้านนะครับ ตัวห้องนอนนี้เนี่ยเราลงเฟอร์นิเจอร์นะครับ ลงเตียงเอาไว้ให้แล้วนะ คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อเองนะครับ อันนี้ก็ลงเฟอร์นิเจอร์ขั้นพื้นฐานเอาไว้ให้ มีเตียง มีตู้นะครับ โต๊ะเครื่องแป้งนะ ตัวบ้านเนี่ยเราก็คุมโทน คุมธีมนะครับ mood and tone เนี่ยก็เป็นสไตล์มินิมอลนะฮะ พวกเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลายไม้เนี่ย เฟอร์นิเจอร์ไม้แบบสีอ่อนๆหน่อยนะครับ อารมณ์เหมือนแนวไม้โอ๊กนะก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดู mood and tone ดูอบอุ่นขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็มีพื้นฐานเอาไว้ให้ ติดผ้าม่านอะไรให้เรียบร้อย แต่ภายในห้องนอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งแอร์นะครับ คุณก็สามารถซื้อแอร์มาติดตั้งได้ครับ ถัดเข้ามานะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ ก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนที่สองของบนชั้นสองนั่นเองนะครับ ก็เป็นห้องนอนเล็กลงมาหน่อยนะครับ วางเตียงขนาดสามฟุตครึ่งนะครับ หรือสามฟุตได้ อันนี้เราก็วางเตียงสามฟุตครึ่งเอาไว้ให้นะครับการใช้งานภายในห้องก็ลงเฟอร์นิเจอร์ขั้นพื้นฐานเอาไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะ แต่ว่าต้องติดตั้งแอร์นะครับ ห้องนี้ก็ยังไม่ได้มีแอร์ไว้ให้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำบนชั้นสองนะครับ คือห้องน้ำบนชั้นสองเนี่ยเขาจะแยกนะ ตัวห้องนอนใหญ่มันจะไม่ได้มีห้องน้ำภายในตัว แต่ว่าตัวห้องน้ำบนชั้นสองเนี่ยเขาจะมีอยู่สองห้องนะครับ คือเขาจะแบ่งนะครับ ระหว่างโซนของสุขานะครับ ก็คือสุขภัณฑ์นะครับ ตัวชักโครกเองนะครับ กับโซนอาบน้ำเองนะฮะ อันนี้คือเขาแบ่งนะครับ เอาไว้สองห้องเลย เวลาการใช้งานนะครับ ก็แบ่งการใช้งานเลยนะครับ คือถ้าเราปลดทุกข์ก็อีกห้องหนึ่ง อาบน้ำก็อีกห้องหนึ่งครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนครับสำหรับบ้านหลังนี้นะผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นี่ถ้าใครชอบ location ดีๆ ในราคาดีๆ แบบนี้บ้าน renovate ใหม่สวยๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับใครสนใจยังไงอยากนัดเข้าเยี่ยมชมบ้านอยากรู้ location นะครับก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราได้นะฮะก็นัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับหรือสอบถามข้อมูลการยื่นกู้แบงก์การยื่นสินเชื่อนะครับกับทีมงานฝ่ายขายของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ add ไลน์ add มาก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ฮะ at cn love home นะครับสำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ